สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลล่าก็เสียวมาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะครับฝากบ่มากกันยังว่ากันอีกที่นึงนะครับสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะครับกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆจากทั้งช่องนะครับครับแนวทางที่เสียมาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับดอลลาร์ได้มาตามเซียนสำนักหนึ่งนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็คุณพ่อเลขวิ่งนะครับเพิ่นได้กดเบอร์เขามานะครับดอลลาร์ก็เลยได้โทรกลับไปหาคุณพ่อเพิ่นนะครับได้คุยกันจักข้าวหนึ่งนี่แหละพี่น้องนะครับได้สอบถามเกี่ยวกับตัวเลขนี่ครับแล้วเพิ่นก็ให้มาแล้วโตหนึ่งโตเดียวเท่านั้นพี่น้องนะครับแล้วเพิ่นได้เน้นหลักให้พร้อมเด้อพี่น้องงวดนี้นะครับเพิ่นมั่นใจนะครับว่า มันจะต้องเป็นหลักสิบแน่นอนนะครับผมจึงได้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องน่าเสียดายแห้งตัวเลขของเพิ่นหลุดนะครับเขามาสองงวดติดนะครับก็มาหลุดงวดที่ผ่านมานะพี่น้องงวดนี้นะครับจึงได้ก็ลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับแล้วตัวเลขนะครับตรงกับลายสำนักของพี่น้องนะครับสิเป็นจังไดนะครับสิได้ตัวใดในห้องสิเบิ่งไปน้ำกันนะครับพี่น้องตอนนี้ดอลลาร์ได้จดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวสิเอาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง เลขวิ่งตัวเดียวนะครับคุณพ่อเพิ่นให้มาคือแปดนะครับพี่น้องเน้นล่างพร้อม นะครับเน้นล่างแล้วยังบ่พอนะครับเน้นหลักให้พร้อมนะครับพี่น้อง ขันผู้ใดมักนะครับการลองเอาไปจับคู่กับตัวมักตัวชอบเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นให้มาแปดตัวเดียวนะครับคุณพ่อเพิ่นว่ามั่นใจแห้งอาจสิมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะครับพี่น้องเพิ่นว่านะครับแต่ว่าบนนี่เพิ่นบ่การันตีหลักนะครับแต่ล่างเพิ่นมั่นใจว่าหลักสิบแท้แน่นอนว่าซั่นนะครับพี่น้องเอาเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับจริงๆแล้วตัวเลขเขาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะนะครับว่ามันจะออกตัวใดนะครับที่เพิ่นให้มาก็เป็นสูตรคำนวณของคุณพ่อเพิ่นนะครับ ครับผมนี่คือวิ่งตัวเดียวในงวดนี้นะครับพี่น้องแปดตัวเดียวเท่านั้นนะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเอาไปจับคู่ใส่กับตัวที่เฮามักนะครับพี่น้องมักสองเอาใส่สองนะพี่น้องมักสี่เอาใส่สี่นะครับผมมักตัวใดเอาใส่ตัวนั้นนะครับแต่คุณพ่อเพิ่นว่าหลักสิบนะครับพี่น้องบ่ต้องกลับเลย นะครับขันมีหน่วยเด็ดๆหน่วยเด่นๆนะครับลองเอามาจับใส่ก็แล้วกันแนวทางนะพี่น้องนะครับผมครับอันนี้เป็นตัวเลขวิ่งของคุณพ่อนะครับวิ่งตัวเดียวนะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดี รวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ